รู้จักไฮโซตัวจริง นพณรงค์เดช ทายาทคนกลางของครอบครัวณรงค์เดชหลังศาลตัดสินชดใช้ อดีต ซี อี โอ วินเอนเนอร์ยี่โฮลดิ้งรวมค่าเสียหายกว่า สามหมื่น ล้าน กลับมาเป็นข่าวที่คนในสังคมให้ความสนใจอีกครั้ง หลังจากศาลอังกฤษตัดสินเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบหก ให้นพณรงค์เดชและพวกรวม สิบสี่ คนจ่ายค่าเสียหายรวมราว เก้าร้อย ล้านดอลลาร์หรือกว่า สามหมื่น ล้านบาทแก่ผู้ก่อตั้งและอดีต ซี อี โอ บริษัทวินเอนเนอร์ยี่โฮลดิ้งจำกัด ดับเบิลยู อี เอช หลังถูกฟ้องในข้อหาสมคบกันชักจูงใจด้วยข้อมูลลวงให้ขายหุ้น ดับเบิลยู อี เอช วันนี้คมชัดลึกจะพาไปรู้จักตัวตนของไฮโซหนุ่มทายาทคนกลางของครอบครัวณรงค์เดชนพณรงค์เดชกันค่ะ นพณรงค์เดชเป็นลูกชายคนกลางของคุณหญิงพรทิพย์ พรประภา กับดร.เกษมณรงค์เดชผู้จัดตั้งบริษัท เค พี เอ็น Group Corporation จำกัดและธุรกิจที่มีความเชี่ยวชาญที่สุดคือการผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ และดนตรีนพณรงค์เดชเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหกปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี มีพี่ชายคือกฤษณรงค์เดชและน้องชายคือกรณรงค์เดชทั้งสามพี่น้องสนิทกันมากมีอะไรปรึกษากันได้หมดแม้กระทั่งแยกเรือนกันออกไปแล้วก็ตามยังโทรคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่ตัวเองไปพบเจอมาให้พี่น้องฟังเสมอนพณรงค์เดชสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และปริญญาโทสองใบด้านบริหารธุรกิจและด้านการเงิน จากมหาวิทยาลัยเว็บสเตอร์ประเทศอังกฤษ จากนั้นเริ่มต้นเป็นวิศวกรฝึกหัดที่บริษัท เชล ประเทศไทย จำกัด และเข้ามามาบริหารงานธุรกิจให้บิดามารดาเรื่อยมา ต่อมาได้รับความไว้วางใจจากผู้เป็นพ่อ ให้ทำหน้าที่เป็นประธานบริหารกลุ่ม เค พี เอ็น Group ส่วนตัวนพณรงค์เดชเป็นผู้ชายอารมณ์ดีเขาสมรสกับภรรยาที่น่ารักอย่าง ดาว พอฤทัยณรงค์เดช ลูกสาวของพลตำรวจเอกพจน์บุญยจินดา อดีตอธิบดีกรมตำรวจและเป็นพี่สาวแท้ๆของนักร้องชื่อดัง ดัง พันกร เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มีลูกชายสองคนน้องณดลและน้องภพ ประวัติของนพณรงค์เดชไม่ค่อยมีคนค้นหา อาจจะเพราะเขาชอบทำงานที่จะอยู่เบื้องหลังมากกว่าเบื้องหน้า ไม่โดดเด่นเท่ากับกฤษและกร ซึ่งเป็นที่น่าสนใจและจับตาดูในวงการธุรกิจ กระทั่งเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาครอบครัวณรงค์เดชเจอปัญหาถูกฟ้องร้องคดีซื้อขายหุ้นบริษัทวินเอนเนอร์ยี่โฮลดิ้งจำกัด ดับเบิลยู อี เอช หนึ่งในผู้บริหารมีนพณรงค์เดชดำรงตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการที่ขอยืมเงินครอบครัวไปซื้อบริษัททำทุนต่างๆและก็ทำผลประโยชน์ให้กับตัวเองเพียงคนเดียวล่าสุดถูกฟ้องร้องคนในตระกูลก็โดนร่างแหไปด้วยจนมีแถลงการประกาศตัดขาดและไม่ขอยุ่งเกี่ยว หากนพณรงค์เดชทำการใดๆครอบครัวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งสิ้นล่าสุดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอังกฤษตัดสินให้นพณรงค์เดชและพวกรวม สิบสี่ คนจ่ายค่าเสียหายรวมราว เก้าร้อย ล้านดอลลาร์หรือกว่า สามหมื่น ล้านบาทแก่ผู้ก่อตั้งและอดีต ซี อี โอ บริษัทวินเอนเนอร์ยี่โฮลดิ้งจำกัด ดับเบิลยู อี เอช